สบายดี มาไว้ สบายดีลูกมาไว้
เด้ เด้
สบายดีป้าลุงพบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่า เผากากับไก่น้อยพี่น้องแม่เยดำกับ ไปน้องซิโนเบิร์ดเมื่อยังบ่เห็นมา กะเฮากับผู้เป็นเดินเป็นเดินอยู่มันสิพ่อให้พ่อหน้าบ่คะเนี่ยนะ
จับจับ
สบายดีก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน ไก่น้อย สบายดี มันบ่อยากเห็นอ่ะสบายดีปงเสียมไว้ก่อน ปงเสียมไว้สบายดีนะแม่สะ อย่าเข้าไปมันยุง ออกมา มาไว้ สบายดี แม่ให้สบายดีผันยิงเสย
บักบัก บักบัก บักบัก
แบกเสียม แบกเสียมเห็นอะไรแบกเสียม เออย่างบัดนี้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนแนมหนามาพี่ สิไปใช้มันแดดนะนะเฮ้ย เอิ้นหาพ่อ อีพ่อไปขุดจิหลอ อีพ่อไปขุดจิหลอ อีพ่อไปขุดจิหลอ
จับ
ฮะ
จับ
เออจับเจ้าเลยอีพ่อไปขุดจิหลออ่ะสบายดีก่อนมาไว้
จับ
มาไว้สบายดีก่อน
จับ
อีแม่สิให้เพิ่นเผากล้าผู้เดียวเพิ่นบ่สบายดี สบายดีงามงาม สบายดีงามงามคันอยากเมื่อกินวิตามินน้ำเถาอีกนะ คันอยากเมื่อกินวิตามินน้ำไอเบิ้ลสบายดีงามงาม ลงมาเผากล้าพี่น้อง แดดแดด
มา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 
บ่แม่บ่เอาให้ บ่ สบายดีก่อนแม่จังสิเอาให้ สบายดีงามงามบ่เอาให้แม่กะ อย่าบายนะต้นอันนั้นนะมันคิ้วนะ
แล้ว
มันคิ้ว
แล้ว
คิ้ว สบายดีอ่ะมาสบายดีก่อนอีแม่สิไปเก็บเสียมให้นะ มันเหม็นลูก ดมเบิ่งอีกได้คันเฮาว่ามันเหม็น
มามา
เหม็นบ่แหละ
มามา
อ่ะสบายดี
จับจับจับ
<laughs> อ่ะสบายดีงามๆมึงดูหาบักหลาคนหูคนเก่งเอ้ย สบายดีงามๆเบิ่งสิพาไปซื้อขนม บักหลาเผากาเก่งสิพาไปซื้อขนมไว้ไว้เด็ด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  ใช้แซมมาหำนะ ใช้แซมเด้ สบายดี ให้สบายดีกับบ่สบายดีพี่น้อง บัดบ่อยากเฮ็ด เผากะ ยำแรงๆเปกับบ่ผูก
เยี่ยม
เสียม สบายดีก่อนแม่จังสิเอาให้ เอาไว้หนบงามๆถูหญ้างามๆก่อนกราบลงครั้งที่หนึ่งตดดังปึง <laughs> เพราะว่ามันยึงท้อง อย่าวี่ลงตะกร้าอย่าวี่ลงตะกร้าบ่แล้วแล้วมันทมมันลกบ่ได้นะ อีเพาะได้นอ อีเพาะไปใส่นอ อย่าวี่ลง แท็กกัน อืม แท็กกัน แท็กกัน อย่าหัดผมอีแม่อย่าหัดผมอีแม่
แม่แม่แม่
อ่ะยิ้มหวาน อ่ะแง้นขึ้นมาแล้วยิ้มหวานบ้าง ยิ้มหวาน <laughs> ไปเก็บเสียบ่ มาให้แม่ แม่สิขุดจิหล่อนี่มา อ่ะขุดจิหล่อให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ ขุดเอาไว้ แม่นบ่ควายจิหล่อน่ะแม่นบ่ลูก อ่ะขุดขุดสนะขุด เออเป็นตาสิได้กินแท้เด้
มามี
เออมันบ่มีว่าซั่น มันบ่มีหูมันบ่อ่ะขุดอีกขุดอีกมันบ่ทันได้เห็น โอ้ย
มามี
บ่มี ขุดนอนขุดยามใดก็บ่มี
มาเรียกว่า
เออ ควายจิหล่อบ่เออควายจิหล่อก็ขุดลง โอ้ยขุดบัดขุดคะน้าอีพ่อ อีพ่อสิเตะดากเอาอยู่ดอก ให้สบายดีป้าลุงก็บ่สบายดี บักหลาเฮ็ดหยังลูกอะนะ พอมีหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้องเอ้ย เงาะอยู่มารับมันไร มันบ่มีมันบ่มีเลยสิไปหมองใหม่ เออคุดคุดคุด พอ พอเก่งอะลีบักหำนี่ มันบ่มี โอ้ย อีพ่อไปขุดอยู่ไสมันคือมีสะลูก อีพ่อน่ะไปขุดอยู่ไส อีพ่อบักหลาน่ะไปขุดอยู่ไส
Go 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 go.
โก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 อืมอืม ซาไม่ซาถามย่าดู โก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  อย่าเห็นแนวนั้นคุดจิรอให้ปลาลุงเบิงคุดจิรอให้ปลาลุงเบิง เออคุดจิรอให้ปลาลุงเบิง คุดจิรอให้ปลาลุงเบิง แม่ยายดำกับไปยังไม่มาเลยตั้งแต่เช้า ยันค่ำ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเด้อเด้อช่างเด้อเด้อช่างเขียวเด้อช่างเขียวเด้อช่างเขียวน้อยๆนี่เด้อเขียวน้อยๆห่างๆนี่เด้อ บ่แม่นงัวเขาสวนล่ะบ่ลงมาเผาตะกร้าเผาทางเที่ยงกับงัวเขาสวนบ่จักล่ะ มันไปส่องเบิ่งแหน่ ไปส่องเบิ่งอีโบเขาสวนบ่จักเอาไว้ แกน้อยจอมแสบแสบได้ทุกที่ซาได้ทุกเรื่องเด็ดเด็ดเด็ด แสบได้ทุกที่ใช่อ้าวอีหมีมันมาแต่ไสนะ อีหมี มันไปนะอีพ่อบ่จ๊ะ อีหมี อีหมีมันไปนะอีพ่อบ่ ถามมันดู หมีไปนะอีพ่อบ่
จับจับ
จับจับจับได้ได้ ช่างเลยพี่น้องเอ้ย ช่างมันช่างมันเด้อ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  ช่างมัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งโอ้โหอีมีนเห็นยังมาเบิ่งดูนะ ย่างทาย่างแบกเอาเสียมนะแบกเอา แบกเสียมก็เป็นโหนย่างมาพี่บัดนี้ แบกเสียมย่างมาพี่ ย่างมาหาแม่พี่ลูก แบกมาเสียมนะแบกมาย่างมาหาแม่พี่ โอ้ยอย่าไปเห็ดมัน ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ฝากเป็นแหงเชียร์แหงใจฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เผากะกับลูกชายสองคน แม่ยายดำก็ว่าไปขวัดถ่าน แม่น้องดำบอกว่าให้ไปขวัดถ่านไปตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ยังทันได้มาเท่าปานนี่ เบาไข่กับไปขุดจิหล่อ เผากะกับไก่น้อยเผากะเผาเทียงกับไก่น้อยสองคน ถ้าลงมาตะกะอยู่เทียงกะ งัวเป็นผึกๆอยู่พี่น้องขั้นขึ้นไปอยู่เทียงกะตะกะงัวเป็นผึกๆอยู่ อำลาพาจากไว้เพียงสำนี้แล้วพี่น้องพอกันคลิปหนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดีบ๊ายบายส่งเปียกอย่าเฮ็ดโลกปะพาดไว้ให้แลขึ้นเมื่อจังเอา